เข้าใจกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ แปลว่า ถ้าไม่มาคุยแบบนี้ก่อนเนี่ยมันจะมีความไม่ค่อยไว้วางใจกันหรือเปล่าอาจารย์มองภาพนี้ยังไงครับอาจารย์
เอา ผมว่าก็ในเชิงสัญญาค่อนข้าง เป็นสัญญาเชิงบวกนะครับว่ารัฐบาล
ครับ
ชนชั้นนำที่กุมอำนาจระดับสูงในฝั่งรัฐบาลพลเรือนกับชนชั้นนำทหารในกองทัพเนี่ยนะครับมาเจรจาพูดคุยกันมาพบปะสร้างความเข้าใจพื้นฐานที่ดีต่อกันซึ่งผมคิดว่ามันก็มองเห็นทิศทางการเมืองไทยนับจากนี้ต่อไปว่ามันจะราบรื่นแค่ไหนเสถียรภาพทางการเมืองมันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ที่ภาพนี้ด้วยก็คือสายสัมพันธ์ระหว่าง รัฐบาลพลเรือนกับทางชนชั้นนำทหารนะครับน่าสนใจ
ครับการที่คุณสุทินท่านเป็นรัฐมนตรีที่มาจากพลเรือนคนแรกที่ไม่ได้เป็นนายก คือปกติพลเรือนมีพลเรือนหญิงก็มีคุณยิ่งลักษณ์แต่เขาเป็นนายกแล้วควบกลาโหมมันเหมือนกับว่ามันมีหมวกนายกเข้ามานั่งอยู่ในกลาโหมแต่ครั้งนี้คุณสุทินไม่ได้เป็นเนี่ยอาจารย์มองในเชิงบวกในเชิงลบในแง่ของการสานสัมพันธ์กับกองทัพระยะยาวจะเป็นยังไงครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าคุณเศรษฐาก็บอกว่าเดี๋ยวผมช่วยดูด้วยในเรื่องกิจการกลาโหมอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็คือว่าเอาละครับก็มีตำแหน่งแห่งที่ที่ให้คุณสุทินเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่และคือรัฐมนตรีกลาโหมนะครับตามโควต้าของทางเพื่อไทย ทีนี้เนี่ยก็ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหามากมีคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ท่านสุทินว่าไม่ได้มี background ทางด้านความมั่นคงหรือประสบการณ์ในด้านนี้แต่ว่าถ้าเราดูเรื่องของทีมงานองคาพยพที่ติดตามคุณสุทินใช่ไหมครับอย่างเช่นว่าที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมบิ๊กแป๊ะท่านนิพัฒน์ทองเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วก็ต้องดูนะครับ กลุ่มทหารอื่นๆที่จะเข้ามาถ่ายทอดความรู้นะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์สายงานในกองทัพอะไรต่างๆผมคิดว่าถ้ามีทีมที่ช่วยตรงนี้ในที่เป็นทหารที่เจนจัดด้านอาชีพนี้จริงๆหรือบางคนก็เป็นทหารที่มีแนวคิดเกี่ยวกับประชาธิปไตยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะขับเคลื่อนได้
ในเชิงตัวบุคคลอาจารย์คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหามันอยู่ที่นโยบายและท่าทีมากกว่า
ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับ ใช่ครับใช่ครับ
จะเข้าไปแตะปริมณฑลอำนาจของกองทัพมากน้อยขนาดไหนอย่าง 3-4เรื่องที่อาจารย์บอกเนี่ยนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะได้รับคำแนะนำจากบรรดารุ่นพี่รัฐมนตรีอย่างไรลองดูภาพเมื่อวันเสาร์ที่คุณสุทินไปพบปะหารือขอคำปรึกษาจากพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยานี่ท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
ในยุคของคุณทักษิณเหมือนกันนะครับลองดูภาพบิ๊กแอดที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์เนี่ยนะครับไปพบปะคือบิ๊กแอดเนี่ยท่านเคยดู การเลือกตั้งของพรรคไทยรักไทยตอนช่วงปี 44 ดูพื้นที่ภาคอีสานด้วยเพราะฉะนั้นคุณสุทินสสมหาสารคามเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเลยที่ท่านจะมีความรู้สึกผูกพันกับบิ๊กแอดนะครับรวมถึงเช้าวันนี้ไปพบกับพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์บิ๊กโอนะครับนี่ก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมในยุคคุณยิ่งลักษณ์ ชุดแรกเลยแล้วหลังจากนั้นก็มีการปรับครม.ทำให้คุณยิ่งลักษณ์มาควบรัฐมนตรีกลาโหมเองแต่ว่าคุณสุทินก็เข้าไปกราบแล้วก็เข้าไปขอคำแนะนำจากบิ๊กโอนะครับคุณสุทินบอกว่าเดี๋ยวจะไปขอคำแนะนำจากบรรดานักวิชาการเช่นอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงที่สุดคนหนึ่งในประเทศนะอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประเด็นเหล่านี้อาจารย์คิดว่าน่าจะพอทำงานด้วยกันได้ อยู่ที่ว่าความสัมพันธ์ระยะยาว เรื่องนโยบายของทางกองทัพมากกว่า ถ้าจะ ระบุถึงความเสี่ยงอาจารย์อะไรที่จะทำให้วัฏจักรที่เราเรียกกันว่าวงจรอุบัติมันจะย้อนกลับไปเหมือนเดิมจะมีปัจจัยอะไรบ้างสำหรับรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ผมคิดว่าก็มีความท้าทาย 2-3 ปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของงบประมาณกระทรวงกลาโหมหรือจะเพิ่มหรือจะลดอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ถ้าในสายตาของผู้บัญชาการเหล่าทัพหรือผู้นำกองทัพระดับสูงเนี่ย ถ้าเผื่อว่าก้าวไกลขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะระหวาดระแวงนะครับว่าจะต้องถูกลดเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์แน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่าผมฟังคุณสุทินเขาหลุดการสัมภาษณ์มานิดนึงนะครับก็พูดทำนองว่าก็ อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ยังมีการสนับสนุนต่อก็ประเมินตามสถานการณ์ชายแดนหรือภัยคุกคามที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สำหรับผมก็ถือว่าไม่น่าจะบั่นทอนเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับเพราะว่าน่าจะมีการจัดให้กับกองทัพในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์แม้กระทั่งเรือดำน้ำนะครับจะใช้เครื่องยนต์จีนหรือจะเปลี่ยนอะไรยังไงคุณสุทินก็แง้มมาว่าก็มีทางออกที่น่าจะประทับใจคือกองทัพต้องพอใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการลดงบประมาณในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์หรือแสนยานุภาพของกองทัพในการรับมือกับภัยคุกคามในภูมิภาคหรือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะสถานการณ์ของรัฐบาลหรือความสัมพันธ์กองทัพพลเรือนน่าจะค่อนข้างไปต่อได้นะครับส่วนข้อที่2ก็คือเรื่องการ
เรื่องงบประมาณ
รักษาความมั่นคงในเรื่องของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ ถ้าในดูจากมุมมองของเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ถึงกับ radical มากนะครับก็มี ทำให้ชนชั้นนำทหารเห็นว่ายังมีความจงรักภักดีอยู่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับไม่ว่าจะดูจากขุมอำนาจของบูรพาพยัคฆ์หรือสามปอนะครับทหารเสือราชินีหรือทหารคอแดงนะครับแม้กระทั่ง ว่าที่ใช่ไหมครับผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่อะไรเงี้ยผมคิดว่าท่าน ก็มาจาก กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ก็มีลายการเติบโตเหมือนกับบิ๊กตู่เลยแต่ว่ามันไม่ใช่ทหารเสือราชินีหรือบูรพาพยัคฆ์อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นคอแดงด้วยผสมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้างั้นถ้าโครงสร้างอำนาจของกองทัพเนี่ยถ้าผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยมี character มีคุณสมบัติแบบเนี้ยแล้วอยู่เคียงคู่กับรัฐบาลเศรษฐาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่ามันก็ ความสัมพันธ์กองทัพพลเรือนในลักษณะที่ปกป้องสถาบันระดับสูงของชาติเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหา
สองเรื่องใหญ่นี้ถ้าไม่ข้ามเส้นไปเรื่องงบประมาณ
ก็ไปต่อได้ ใช่ครับ ใช่ครับ
กับเรื่องภารกิจของกองทัพโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับของการแต่งตั้งโยกย้ายถ้าเขาไม่ไปยุ่ง
ครับ
ไม่เข้าไปล้วงลูกเนี่ยนะแต่ก็จะมีคนแย้งแบบนี้อาจารย์ตอนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็จริงๆก็พยายามจะสานสัมพันธ์อันดี กับกองทัพนะ ไม่งั้นเราจะได้เห็นภาพนายกยิ่งลักษณ์เดินเคียงคู่กับผบ.ทบ.พลเอกประยุทธ์ตั้งหลายครั้งบางครั้งเนี่ยวิเคราะห์กันถึงขั้นว่านายกอยากจะให้เป็นซีนของผบ.ทบ.คือพลเอกประยุทธ์ด้วยซ้ำตอนนั้นเวลาไปแก้ปัญหาน้ำท่วมใช่ไหมเหมือนกับว่าอ่ะเหล่าทัพกับพลเรือนมาจับมือร่วมกันสุดท้ายก็จบลงที่การรัฐประหารปี57อยู่ดีครับอาจารย์มันไม่ได้เป็นคำตอบสำเร็จรูปหรือเปล่าว่าถ้าสานสัมพันธ์กันดีแล้วความสัมพันธ์มันจะราบรื่น
ผมคิดว่ามันอยู่ที่การเมืองในสภาและนอกสภาด้วยจะเป็นตัวชี้ตัดอีกตัวหนึ่ง ช่วงที่คุณประยุทธ์ก่อรัฐประหารเนี่ยเหตุผลที่เขาอ้างก็เพราะว่าทะเลาะเบาะแว้งตีกันใช่ไหมครับ การเมืองถูกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของจำนำข้าวอะไรมวลมหาประชาชนเข้ามาแล้วก็เบิกทางให้เคลื่อนรถถังเข้ามาใช่ไหมครับกำลังพลส่วนใหญ่ตรงนั้นก็บูรพาพยัคฆ์ไม่ใช่น้อยที่มีส่วนในการปฏิบัติการยึดอำนาจยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับแต่นี้ถ้าในปัจจุบันนี้รวมไปถึงอนาคตถ้าพยายามลดเรื่องของความขัดแย้งภายในประเทศนะครับเรื่องถ้าไม่มีม็อบที่มาก่อวอร์ดนะครับตามท้องถนนหรือเรียกร้องประชาธิปไตยที่รุนแรงหรือขับไล่รัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับในเรื่องของกรณีอื้อฉาวอะไรต่างๆนี่ถ้ามันไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ
ไม่มีปัจจัยเสริม
ใช่ผมคิดว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่กองทัพก็อยู่ๆจะเคลื่อนรถถังมาก็คงจะยากนะครับเพราะว่าการเทคนิคการทำรัฐประหารเนี่ยหนึ่งก็คือต้องดูความเหนียวแน่นของผู้ก่อการยึดอำนาจใครคุมกำลังจุดไหนอะไรยังไงนะครับกับ2ก็คือดูโครงสร้างทางการเมืองถ้ามันมีสถานการณ์ที่ บ้านเมืองทะเลาะกันหรือรัฐบาลพลเรือนขาดความชอบธรรมมันจะทำให้กองทัพเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองได้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นเป็นรัฐาธิปัตย์เป็นทหารผู้ปกครองได้แต่ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลเพื่อไทยพยายามไม่ให้มีซีนารีโอเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะลดโอกาสได้เยอะเลยในการที่ทำให้ทหารออกมาปฏิวัตินะ